แม่แม่หัวอีหยังผู้เดียวนี่
เออก็หัวแล้วกูอารมณ์ดีเนาะ
เฮ้ย
อืม
แม่อีหล่าบ่อยากอยู่น้ำยาเลยเว้ยหนูบ่อยากอยู่น้ำยาแล้วหนูสั่ง จมเป็นแม่
โอ้ยมึงก็จะแม่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ยากแต่น้ำยาเนาะมึงก็ได้
ก็ยากกันตัวเดี๋ยวก็จม เดี๋ยวก็ว่าหนูบ่ล้างถ้วย เดี๋ยวก็ว่าหนูบ่เฮ็ดแนวกิน เดี๋ยวก็ว่าหนูบ่ซักผ้าเดี๋ยวก็ว่าหนูบ่กวาดเฮือนจบแต่ตีสามตีสี่พุ่นเฮ้ยไปแต่หวนหวยอีหล่าว่าสิกลับมาอยู่ในอีแม่แล้วล่ะ
อยู่มากก็กลับมาตัวพาลูกพาผัวมึงมาทำตัว อืม
เนาะ
คันอยู่บ่ได้ก็ได้เนาะ
แม่จ๋า
อืม
อีหล่าอยากถามอีแม่ไหม
ถามอีหยัง
อันถ้าสมมุติว่าอีหล่าหูหนวกนี่เนาะ
อืม
อีแม่ก็สิฮักสิแพงอีหล่าคือเก่าบ่
เอาก็ฮักคือเก่าหั่นล่ะ
ถ้าสมมุติว่าอีหล่าตาบอดไปบ่ได้สิแม่อีแม่สิดูแลสิเลี้ยงอีหล่าบ่
ห่วยก็สิเลี้ยงคือเก่าตัวลูกเจ้าของเนาะ ผู้ใดสิมาเลี้ยงบ่แม่นแม่กับพ่อ
<laughs> ถ้าสมมุติอีหล่า นอนติดเตียงไปบ่ได้ แม่สิฮักอีหล่าคือเก่าบ่
โอ้ย มึงก็ได้เนาะ อันมึงสิเป็นหลายอย่างปานนั้นมึงก็ตายมันแล้วซะไปสีไป
เป็นหยังแม่คือว่าแบบนี้
อันกูย่านมึงทรมานนั่นแหมว่าแม่นหยังดอก อีโตนมึง
อีตัวหนู
เออมันสิทรมานโพด
อืม
ไปมองมันสำบายบุญมันแล้ว จังว่ายาก